สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับ Manga Girl Review EP 1 นะคะ ก็วันนี้ก็เราก็จะมารีวิวเรื่องนี้เลย ผู้ตรวจการล่าอาชญากรรม Tsunemori AKANE นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เนื้อเรื่องย่อของเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกในอนาคตค่ะ ที่จิตใจของมนุษย์เนี่ยสามารถถูกวัดแล้วก็แปลงค่าเป็นตัวเลขได้ค่ะ เรียกว่าค่า Psycho-Pass หรือว่าค่าอาชญากรรม ซึ่งค่านี้จะถูกวัดโดยระบบ AI ที่ชื่อว่า ซีบิล ค่ะ โดยคนที่ถูกวัดแล้วมีค่าเกินกว่าที่ระบบกำหนดเนี่ย ก็จะถือว่าคนคนนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะก่ออาชญากรรมได้สูงค่ะ โดยเราจะเรียกคนที่เป็นแบบนี้ว่าอาชญากรแฝงค่ะ คือมีค่าของค่า Psycho-Pass เนี่ยสูง แต่ว่ายังไม่ได้ก่ออาชญากรรมค่ะ แล้วก็จะถูกคุมประพฤติ แล้วก็จำกัดการทำกิจกรรมต่างๆในการดำเนินชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้อัตราการก่ออาชญากรรมของญี่ปุ่นเนี่ยลดลงอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าจับตั้งแต่ก่อนที่เขาจะก่ออาชญากรรมไปเลย ก็จะทำให้อาชญากรรมลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่ระบบญี่ปุ่นในอนาคตตอนนั้นเขาคิดกันแบบนี้เนาะ แล้วเรื่องของเราเนี่ยก็จะนี่ มีตัวดำเนินเรื่องก็คือตัวของนางเอกเรานะคะ เป็น Tsunemori AKANE ค่ะ ซึ่งคนคนนี้เขาก็เป็นเหมือนเด็กหัวกะทิอะค่ะ ที่แบบว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ดีก็เก่งไปหมดเลยเนาะ ซึ่งตัวของนางเอกเราก็ได้มาทำงานร่วมกับนี่พระเอกของเรา ชินยะนะคะ โคกามิชินยะค่ะ ซึ่งโคกามิชินยะเนี่ยก็คือเคยเป็นเหมือนนางเอกเหมือนกัน ก็คือเป็นตำรวจมาก่อน แต่ว่าเพราะมีเหตุบางอย่างนะคะ ทำให้เขาได้ถูกประเมินว่ามีค่า Psycho-Pass ที่สูงค่ะ แล้วก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยกลายเป็นอาชญากรแฝง แต่ว่าด้วยประสิทธิภาพการทำงาน แล้วก็ความสามารถต่างๆเขาเนี่ยก็ทำให้ระบบซีบิลเนี่ยดึงตัวของพวกเขาเนี่ยมาทำงานร่วมกันกับคนที่เป็นตำรวจที่ถูกกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะ โดยจะเรียกกลุ่มของพวกพระเอกเนี่ยว่าเป็นกลุ่มสุนัขล่าเนื้อนะคะ คือจะออกทำการจับกุมอะไรเงี้ยค่ะ ทำตามคำสั่งของคนที่เป็นหัวหน้าอย่างคุณแบบอากาเนะอะไรประมาณนี้ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็เกิดขึ้นเมื่อตัวของคุณ Tsunemori AKANE เขาไปพัวพันเข้ากับคดีปริศนาค่ะ ซึ่งระบบซีบิลเนี่ยไม่สามารถตรวจจับได้ค่ะว่าค่าอาชญากรรมของคนร้ายเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ก็คือตรวจจับไม่ได้เลยค่ะว่าคนร้ายเนี่ยมีค่าอาชญากรรมที่สูง ซึ่งตอนนั้นน่ะในโลกของอนาคตของญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาทุกอย่างเขาขึ้นอยู่กับค่า Psycho-Pass หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการกินอยู่ระบบชนชั้นต่างๆ รวมถึง การทำผิดกฎหมายหรือว่าถูกกฎหมายต่างๆ ก็ใช้ตัวกำหนดเนี่ยเป็นตัวของค่าไซโคพาสค่ะ ดังนั้นการที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมีคดีต่างๆเกิดขึ้นแต่กลับจับคนร้ายไม่ได้ทั้งที่มีระบบซีบิลอยู่ทั่วประเทศทั่วเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ ตัวของ นางเอกเราเนี่ยก็ต้องมาสืบสวนแล้วก็แก้ไขนะคะ โดยตัวของพระเอกเนี่ย ก็คือ เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเหมือนกัน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พระเอกเนี่ยกลายมาเป็นสุนัขล่าเนื้อให้กับระบบซีบิลนะคะ ตัวพระเอกก็เลยคิดที่จะทำการ สืบสวนเองโดยไม่พึ่งพาของระบบซีบิลอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าในเมื่อซีบิลไม่สามารถลงโทษคนที่กระทำผิดจริงๆได้เนี่ยค่ะ เขาก็เลยคิดว่าตัวของเขาเนี่ยจะทำการลงโทษคนคนนั้นเองนะคะ ซึ่งก็ถ้าหากเพื่อนๆก็อยากรู้เนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องลองไปติดตามกันดูเนาะ นี่ก็เป็นเรื่องย่อคร่าวๆประมาณนี้ แล้วเราก็นี่ก็จะให้ดูคนนี้ค่ะ ก็เป็นตัวละครหนึ่งเหมือนกัน ก็ชื่อว่า กิโนสะค่ะ ก็เคยเป็น เขาก็เรียกว่าเป็นตำแหน่งเดียวกันกับ Tsunemori Akane เลย ก็คือเป็นเหมือนหัวหน้าที่แบบว่าคอยดูแลควบคุมคนที่เป็นสุนัขล่าเนื้ออะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ก็มีบทบาทสำคัญ ส่วนนี้ก็เลยเป็นทีมของพระเอกเหมือนกันค่ะ ก็คือเป็นสุนัขล่าเนื้อเหมือนกัน คนนี้ก็คือ ถูกประเมินตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะ ว่ามีค่าอาชญากรรมเนี่ยที่สูง เขาก็เลยแทบไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยนะคะ ถูก ปฏิบัติเหมือนกับเป็นนักโทษมาตั้งแต่เด็กเลย อันนี้ก็น่าสงสารมากเลย ค่ะ แต่ก็เก่งมากด้วยนะ อันนี้ก็เหมือนกันเลย คนนี้ ก็คือยาโยจัง ยาโยจังก็คือเป็นอาชญากรแฝงเหมือนกันนะคะ ก็ นั่นแหละ ก็อยากรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็สามารถไปตามอ่านได้เลยนะคะ ก็เรื่องนี้ก็เป็นของสยามอินเตอร์คอมิกเนาะ ก็ไปตามอ่านกันได้นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะทุกคน ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะ แต่ตอนที่เราซื้อมาเนี่ย เราซื้อมาตอนที่มันเป็นแพ็คลดราคาค่ะ เนี่ย มีแต้มสันด้วย ลดราคา 30% มั้ง แต่คุณภาพก็คือดีมากเลยนะ ไม่ได้แบบว่ากระดาษไม่มีเหลือง ไม่มีแบบว่าอะไรเลยนะทุกคน แบบสภาพดีมากอะ คมมาก ถือว่าแบบว่า ดีเลยอะ คุ้ม <laughs> คุ้มกับราคานะคะ 449ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้ดูลายเส้นหน่อยดีกว่า ลายเส้นข้างใน นี่ ลายเส้นข้างในก็ทุกคนก็อาจจะคุ้นๆกันเนี่ย เห็นไหมคะ โห คมมาก สวยไหม นี่ อุ๊ย สปอยหรือเปล่า <laughs> คมมากเลยนะ ลายเส้นคือดีนะคะ คนวาดก็คือ อาจารย์ ฮิคารุ มิโยชินะคะ คืออาจารย์ที่วาดเรื่องมอริเอตี้อะทุกคน เป็นไง สวยไหมลายเส้น สวยมาก อาจารย์แกเขาพัฒนาตั้งแต่อย่างนี้เลยนะ แต่ว่าตัวของ character เนี่ยออกแบบโดยอาจารย์อากิระอามาโนะนะคะ นี่คนนี้ อาจารย์อากิระอามาโนะคือคนที่วาดรีบอร์นนะคะ ทุกคนก็เลยจะเห็นว่าลักษณะของตัวละครเนี่ยจะมีความคล้ายฮิบาริไหมนะ <laughs> มีความเหมือนอยู่ไหมอะไรเงี้ย ก็คล้ายๆอยู่นะคะ แต่ว่าอาจารย์แกแค่ออกแบบตัวละครนะ ไม่ได้เป็นคนวาดนะคะ คนที่วาดทั้งเรื่องก็คืออาจารย์ฮิคารุนะคะ ส่วนคนแต่งเรื่องก็คืออาจารย์นี่ เกนอุโรบุจิค่ะ เป็นอาจารย์ที่ แต่งเรื่องสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะทุกคนที่ดังๆอ่ะ <laughs> นั่นแหละก็อาจารย์คนนี้เลย เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องก็จะมีความแบบว่าซับซ้อนลึกซึ้งเนาะตามสไตล์ของอาจารย์เขา ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยสำหรับอาจารย์คนนี้นะ นี่ ลายเส้นทุกอย่าง มันจะมีความแบบว่าโลกอนาคตหน่อยอะทุกคนแบบ สุดยอดเลย เป็นไงสวยไหม ก็ถ้าใครอยากนั่นก็ลองไปหาซื้อหาอ่านกันได้นะคะ หรือว่าถ้าใครแบบอยากจะดูอนิเมะก็ดูได้นะทุกคน เรื่องนี้มีอนิเมะด้วยนะ ชื่อเรื่องว่าไซโคพาสเลยค่ะ นี่มีทั้งหมด 3 ซีซั่นนะคะ กับ 4 The Movie เนาะ ซึ่งตัวเราก็ดูแล้วถือว่าชอบมาก ทั้งเสียงภาพคือดีอะค่ะ แต่ก็อาจจะแบบมีส่วนที่ เข้าใจยากนิดนึงเนาะ ด้วยความที่มันลึกซึ้ง <laughs> มันลึกซึ้งไปหน่อยอะไรเงี้ย ถ้าแบบลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับมาดูอีกที่คือไม่เข้าใจแล้ว <laughs> งงแล้วนะทุกคนแบบ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้อะไรเงี้ย ถ้าอย่างหนังสือมันยังอ่านซ้ำได้ไง แต่อันนี้ก็คือต้องย้อนดูอะ ถ้าอย่างนั้นนะ นะทุกคนก็ประมาณนี้ ก็คะแนนสำหรับเรานะคะ ก็ให้อยู่ที่ 9 เต็ม 10 เลย สุดยอด ถือว่า คู่ควร ใครที่ชอบพวกสืบสวนสอบสวนอยู่แล้วนี่ก็คือควรค่าแก่การอ่านซื้อมาอ่านซื้อมาเก็บมากเลยค่ะ ภาพสวยลายเส้นดีเนื้อเรื่องดีนะ รวมถึงมีพวกแบบว่าลอจิกต่างๆ ที่สามารถเอามาปรับใช้กับในสังคมเราได้อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่แบบ เราสามารถ ตัดสินคนนี้ผิดได้จริงๆหรอจากแค่ค่าตัวเลขเนี่ยค่ะ หรือว่า คนคนนี้เนี่ย ทั้งที่เขายังไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะทุกคน แค่ค่าตัวเลขก็ สามารถถือว่าเขาผิดได้แล้วหรอ และอย่างคนที่ทำผิดแต่ค่าตัวเลขประเมินว่าถูกล่ะ อย่างเงี้ยจะถือว่าถูกไหม อันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องมาคุยกันในอนาคตเลยค่ะ เพราะว่าถามว่ามีโอกาสที่จะ อนาคตของเราเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นแบบ ในเรื่องนี้ไหม เราว่าเป็นไปได้นะทุกคนด้วยความที่โลกเราก็เจริญนะเนาะด้วยความที่ญี่ปุ่นเขาก็แบบ พวกระบบคอมพิวเตอร์ AI ต่างๆมันพัฒนาขึ้นไปนะไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตจริงก็ได้นะคะ ก็แนะนำทุกคนเลยให้ไปตามอ่านกันเนาะ ค่ะแล้วก็นี่ค่ะทุกคนเรามีของสะสมจากเรื่องนี้ <laughs> นิดหน่อยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเลยนะหายากมากเลยด้วยความที่เหมือนแบบ ไม่รู้สิมันไม่ค่อยดังหรอไม่ค่อยแมสหรือยังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าของก็คือหายากนะคะก็นานๆจะมีแบบหลุดมาทีเนาะอย่างเงี้ยเราอันนี้ก็เป็น เหมือนเป็นสเก็ตบุ๊กหรือเปล่าก็ไม่เชิงจาก The Movie นะคะ ซึ่ง The Movie ภาค SS เนี่ย เขาจะแบ่งเป็น3อันเลยนะมี3เคสนะคะอันนี้ก็จะเป็นเคส2และนี้ก็จะเป็นเคส3นะคะเดี๋ยวมาแกะให้ดูเลยดีกว่านี่เราไม่เคยแกะรีวิวที่ไหนเลยนะเนี่ย เป็นที่นี่ที่แรกเลย เปิดให้ดูนี่ โอ้โห ลายเส้นสวยไหมคะทุกคน นี่ ข้างหลังก็จะเป็นพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะตัวละครที่อาจารย์แกเขาออกแบบไว้อะนะ นี่ โลกนี้ก็มีแขนเทียมเหมือนแขนคนเปทันเลยนะทุกคน นี่ ตัวละครต่างๆ ออกแบบมาได้ดีเลยนะคะนี่ ก็คือใครที่แบบ ไปดูอนิเมะมาชอบตัวละครไหนก็คือมาดูแบบการออกแบบนี้ได้เลยอะไรเงี้ย นี่ พวกอาวุธต่างๆอะไรเงี้ยเนาะ หรือแม้แต่ฉากในเรื่องก็เนี่ยโหสวยไหม แหมถ้าตอนนั้นเราได้ไปดูในโรงนะทุกคนพอดีเราไม่ว่างนะเราก็เลยไม่ได้ไปดูนะเรื่องนี้เราตามอนิเมะก่อนนะคะแล้วค่อยมาตามเก็บ ตัวของมังงะทีหลังนะ โหสวยมาก เนี่ยแล้วก็อันนี้ของเคส3ของคุณชินละนะ เอยชินยะ <laughs> พูดผิดเลย ความจริงเราอยากได้ของที่เป็นเคส1ด้วยนะทุกคนที่เป็นของกิโนสะ แต่ว่าหาไม่ได้อ่ะไม่รู้ทำไม เราไม่ค่อยเห็นที่ไหนเขาแบบมีเลยแล้วก็ นี่ค่ะ นี่ตัวของพระเอกเรา มีตัวละครอื่นๆด้วยเนาะในเรื่องก็จะแฝงเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พวกสงครามก็มีนะคะทุกคนความขัดแย้งกันต่างๆความเห็นต่างอะไรเงี้ยบางทีแบบเราคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้คิดแบบนั้นก็กลายเป็นเราเป็นคนผิดไปนะ หรือสิ่งที่คนอื่นเขามองว่า มันถูกอะทุกคนแต่ความจริงคือ มันผิดอะมันเกิดจากผู้นำทั้งนั้นเลยเนาะ ถ้าผู้นำดีก็ไอ้นั่นไปนะคะ นี่โอ้โหอย่างเท่ คุณชินยะ ค่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับมังงะ และก็ตัวของสะสมที่เรามีเนาะ เรื่องนี้ก็มีของสะสมไม่มากนะคะ ก็ ประมาณนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองเปิดใจแล้วก็ลองไปอ่านกันดูนะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามปกติเลยเนาะ ไม่ได้หายากอะไร วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบเรื่องนี้อยู่แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะ หรือใครมีความเห็นยังไงก็สามารถมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าหากเรา ให้ข้อมูลอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ เราจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขในอนาคตนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะทุกคนที่อยู่ด้วยกันนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย